แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด -19 หรือศบคเปิดเผยว่าที่ประชุมศบค ได้หารือถึงเรื่องการฉีดวัคซีนกระตุ้นสำหรับผู้ที่ได้รับวัคซีนซิโนแวคไปแล้ว 2 เข็มให้สามารถฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือวัคซีน mRNA เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ และผู้ที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกแล้วสามารถใช้สูตรผสมเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 ได้ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้ทำการศึกษาจากหลายหน่วยงานพบว่าผลการควบคุมโรคเป็นที่น่าพอใจและองค์การอนามัยโลกก็ให้การยอมรับจึงเป็นข้อสรุปในที่ประชุมว่าสามารถใช้ได้
ในที่ประชุมมีข้อสรุปสามารถที่จะใช้ซิโนแวคเป็นเข็มที่1และสามารถที่จะให้กระตุ้นเข็มที่2โดยวัคซีนแอสตราเซเนกาก็เป็นมติในที่ประชุมเรียบร้อยนะคะว่าสามารถที่จะใช้สูตรผสมได้กระทรวงเองก็ได้รับฟังการศึกษาของจากหลายหน่วยงานรวมทั้งมหาวิทยาลัยโรงเรียนแพทย์มีการรายงานในเรื่องของการใช้วัคซีนผสมต่างชนิดกันและผลประสิทธิภาพของการควบคุมโรคเป็นไปในทิศทางที่น่าพอใจในส่วนขององค์การอนามัยโลกซึ่งเป็นตัวแทนประเทศไทยก็ให้การยอมรับจึงมีข้อสรุปในที่ประชุมนะคะที่สามารถใช้ได้